มาถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 กันแล้วนะครับ ก็ขอต้อนรับกัลยาณมิตรทุกท่านเข้าสู่ช่วงเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ในเดือนนี้ครับดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช และดาวศุกร์ก็เป็นมหาจักร รวมไปถึงดาวเสาร์ครับก็ยังคงตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเหมือนเดิมนะครับดาวหลายๆดวงครับได้ตำแหน่งดีๆจะส่งผลอย่างไรต่อท่านบ้างมาติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับผมหมอคิปังๆนะแห่งบ้านออกฤทธิ์ครับมารายงานตัวครับผมต้องขออภัยนะที่เดือนนี้มาช้าไปนิดนึงนะหมอคิไปปฏิบัติธรรมมานะครับเพื่อให้ระดับสติปัญญาสูงสุดและจะได้มีความแม่นยำชัดเจนในการทำนายโชคชะตานะครับ และก็จะได้สามารถอวยพรให้กับท่านผู้ชมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับคลิปหน้าครับหมอคิจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นอาจารย์คิโหรธรรมนะครับผมจะมีความชัดเจนในการพยากรณ์มากน้อยแค่ไหนจะชี้ทางให้ท่านไปโกยทรัพย์ได้มากขนาดไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับเราก็จะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับหากท่านที่ยังไม่ทราบครับก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนจนถึง 16 ตุลาคมนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับทางหมอคิปังๆนะก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดครับเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์และค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันผมขอเริ่มต้นที่เรื่องของการงานนะครับผมดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะก็สถิตอยู่ที่เรือนปุตตะครับสถิตทั้งเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับนั่นหมายความว่าในเดือนนี้ครับจะมีสิ่งใหม่ๆในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยเข้ามาให้ท่านพิจารณาอยู่เป็นพิเศษนะแล้วก็เป็นทั้งเดือนเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบริวารครับที่จะต้องดูแลสนับสนุนซึ่งกันและกันนะรวมถึงอาจจะมีบริวารเข้ามาใหม่ๆด้วยนะครับที่จะต้องดูแลซึ่งกันและกันทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ในช่วงต้นเดือนครับจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ดาวพุธครับเจ้าเรือนการงานก็สถิตอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชด้วยนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านครับจะต้องวางแผนแก้ไขปัญหาและอุปสรรคครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับโดยเฉพาะการวางแผนเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของบริวารที่ช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องหน้าที่การงานของท่านอยู่นะครับดาวอาทิตย์เองครับก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะเมื่อใดครับการวางแผนลงมือและก็ปฏิบัตินะมันก็จะมักจะเกิดผลดีตามมานะครับส่งผลทำให้ท่านเนี่ยเป็นที่หมายปองในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในระดับที่สูงขึ้นนะรวมถึงได้รับแรงผลักดันเสียงเชียร์จากลูกน้องครับทำให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นโดยไม่ยากนะครับ และในขณะเดียวกันครับดาวอาทิตย์และดาวพุธก็ยังอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ด้วยนะซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะครับ อยู่แล้วก็ทั้ง3ดวงเนี่ยก็รวมตัวกันอยู่ในเรือนปุตตะแห่งนี้นะบอกได้เลยว่าบริวารที่ท่านได้สนับสนุนอบรมสั่งสอนงานของเขาอยู่นั้นน่ะจะกลับมาสนับสนุนท่านอย่างเต็มกำลังนะครับจากเดิมครับที่เจ้านายเนี่ยเจ้านายก็คือตัวท่านเองเนี่ยเคย ส่งเสริมลูกน้องนะคราวนี้แหละลูกน้องก็จะทำงานให้ท่านน่ะเต็มประสิทธิภาพนะครับรวมถึงเนี่ยจะเชียร์ให้ลูกพี่นะแบบท่านเนี่ยนะได้ขึ้นตำแหน่งสูงๆนะเป็นจังหวะหรือโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมีกินมีใช้ระยะยาวนั่นเองนะเพราะดาวเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีและคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ วันที่ 13 จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ครับเป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธเนี่ยก็ไปสถิตอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะเพียง2ต่อ2เท่านั้นเพราะดาวอาทิตย์ย้ายออกแล้วนะครับแล้วก็สถิตอยู่ร่วมกันที่เรือนปุตตะนะจะส่งผลทำให้ท่านเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องไปลงทะเบียนไปศึกษาข้อมูลจัดหาเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องของหน้าที่การงานนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีหรือการลงทะเบียนหรือเพื่อการต่อยอดโอกาสดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองนะครับ หลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสหัชชะและมรณะนะก็จับมือร่วมกับดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและสุภะครับก็ย้ายตัวไปอยู่ร่วมด้วยกับดาวพุธและก็ดาวเสาร์ที่เรือนปุตตะแห่งนี้นะ มีดาวทั้ง4ดวงครับมาอยู่รวมกันแบบนี้นะก็มีเรื่องชุลมุนวุ่นวายเข้ามาพร้อมๆกันแหละนะครับแล้วมันก็ต้องมีเรื่องที่ดีเว่อร์ๆนะแล้วก็ดูแล้วก็มีเรื่องที่แบบดูจะหนักๆเหนื่อยๆเข้ามาพร้อมๆกันนะเพราะท่านครับจะต้องเร่งทำทุกอย่างให้สำเร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะเพราะจะเป็นหนทางที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเสน่ห์ของท่านครับจะทำให้เพื่อนฝูงในหน้าที่การงานเนี่ยช่วยกันผลักดันส่งเสริมทำให้ทุกอย่างมันบรรลุเป้าหมายไปได้ด้วยดีนะครับและก็มีบริวารคอยสนับสนุนด้วยนะเป็นฐานกำลังที่ชัดเจนครับและรวมไปถึงเสน่ห์ของท่านเองเนี่ยจะถูกตาต้องใจผู้ใหญ่ในสายการงานของท่านนะที่จะพยายามผลักดันชักจูงเนี่ยให้ท่านขึ้นในตำแหน่งที่สูงๆนั่นเองนะครับปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับพูดเลยนะโอกาสเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเนี่ยมันมาถึงท่านแล้วนะครับดังนั้นท่านควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมของตัวเองไว้นะมันต้องหล่อมันต้องสวยมันต้องให้เป๊ะนะครับวาจาต้องสุภาพยิ้มต้องให้หวานพูดให้เพราะนะคนเขาจะช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่นะครับเสน่ห์ตัวนี้แหละที่จะทำให้ตัวท่านเนี่ยได้ขึ้นตำแหน่งสูงๆนะหรือมีกินมีใช้เปิดไปอย่างต่อเนื่องระยะยาวนั่นเองนะครับ บวกกับช่วงเวลาขณะนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระเกตเนี่ยก็โคจรมาพบกับดาวพระราหูนะเขาเรียกกันว่าราหูทรงยศครับนะไอ้คำสัญญาที่ผู้ใหญ่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้แบบ <laughs> ที่มันห่างหายกันไปในอดีตเนี่ยแล้วมันไม่เคยประสบความสำเร็จกับคำสัญญาจากผู้ใหญ่เนี่ยนะในจุดนี้ครับเนี่ยจะเป็นผลนะผลักดันทำให้เกิดความสำเร็จในเดือนนี้นะทำให้ท่านได้บรรลุเป้าหมายมีความสุขกับชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างมากครับและคำสัญญาจากเดิมที่บรรลุเป้าหมายในเดือนนี้เนี่ยมันกลับได้โอกาสหรือผลประโยชน์ที่ดีมากกว่าที่ท่านคาดหวังไว้ซะอีกแน่เพราะดาวมันได้ตำแหน่งที่ดีนะ นอกจากนั้นครับเหตุการณ์ราหูทรงยศในเรือนสุภะเนี่ยยังหมายถึงเรื่องของการเดินทางได้ด้วยนะจาก2ปีที่ผ่านมาครับที่เคยวางแผนแล้วมันไม่ได้เดินทางไปตามแผนที่กำหนดนะก็จะมีโอกาสได้เดินทางในเดือนนี้สมความตั้งใจอารมณ์หมายของท่านเลยนะครับ เราไปต่อกันที่เรื่องของการเงินนะครับผมดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารครับดาวเจ้าเรือนสหัชชะและมรณะนะซึ่งดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชครับสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะครับผม ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ครับ ท่านจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวเองนะ แต่ได้รับของขวัญพิเศษนะครับ เป็นทรัพย์สินเป็นของที่มีค่ามีราคานะ หรือจะเป็นวัตถุมงคลก็ได้นะครับ หรือจะเป็นทรัพย์สินมรดกนะ จากญาติสนิทมิตรสหาย รวมไปถึงจากผู้ใหญ่ที่ท่านที่เคารพนับถือนั่นเองนะครับ รวมไปถึงในขณะเดียวกันครับ ตัวท่านเองเนี่ยก็จะพยายามที่จะแสวงหาทรัพย์สินของมีค่านะ มาตอบแทนผู้ที่มีพระคุณท่านอยู่ครับ รวมไปถึงมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะนะ มีกันแบบมีค่าใช้จ่ายในตรงนี้กันอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ จะเป็นลักษณะเพิ่มเติมทำให้สิ่งเหล่านั้นน่ะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะ เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ อย่างเช่น ไปซ่อมรถใหม่ ไปเพิ่มเติมแอร์ ไปอะไรแบบนี้ หรือจะเป็นการซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้ออุปกรณ์เข้าของเครื่องมือเครื่องใช้เข้าบ้านอะไรแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าในเดือนนี้ครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันดูจะก้อนโตไปสักนิดนึงนะ แต่ตัวท่านเองเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินก้อนโตนะ ก็ถือว่า win-win นะครับ เรื่องการเงินในเดือนนี้ หลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นอูฐนะ จับมือร่วมกับดาวศุกร์ครับ ก็โคจรไปอยู่ที่เรือนปุตตะนะ และไปอยู่ร่วมกับดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการงาน และดาวเสาร์เจ้าเรือนปุตตะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ จะไปเขาเรียกว่ากันดาวเสาร์เนี่ยก็สถิตอยู่ที่เรือนเนี้ยมานานมากแล้วนะ การมีดาวทั้ง4ดวงมาโคจรรวมตัวกันที่เรือนปุตตะแห่งนี้ครับ เป็นไปได้ว่าท่านจะมีโอกาสจะมีรายรับขนาดใหญ่นะ จากเรื่องของหน้าที่การงานครับ จากการสนับสนุนทางด้านการเงิน จากญาติสนิทมิตรสหาย จากทรัพย์สินมรดกครับ และก็ต้องนำพาไปลงทุนนะ มีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นเพิ่มเติมนะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับ รวมไปถึงร่วมหุ้นลงทุนกับญาติสนิทมิตรสหาย ในเพิ่มเติม ขึ้นด้วยในวาระนี้นะ และด้วยการที่ดาวทุกดวงได้ตำแหน่งดีๆนะครับ สิ่งที่ได้มาหรือสิ่งที่ลงทุนไปนะ หรือจ่ายออกไปนั่นน่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่มีความคุ้มค่าต่อชีวิตอย่างมหาศาลนะ ฟังถูกต้องแล้วอย่างมหาศาลนะครับ อาจจะถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นเรื่องของโชคลาภก้อนโตในอนาคตอันใกล้นี้นะ หรือจะเป็นเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานนะครับ และสามารถต่อยอดออกผลมีทิศทางการเจริญเติบโตทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของโชคลาภนะครับผมในเรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์ครับมองเผินๆน่ะอาจจะไม่มีความโดดเด่นสักเท่าไหร่นะแต่ด้วยการที่ดาวคู่เสน่ห์ครับมีกำลังสูงเวอร์นะช่วงเวลานี้นะครับรวมถึงเหตุการณ์ดาวราหูทรงยศนะและรวมไปถึงการที่มีดาวอาทิตย์มาโคจรพบกับดาวพฤหัสนะครับที่สามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนะทั้งหมดทั้งปวงที่ผมกำลังพูดอยู่นี้นะครับจะเป็นลักษณะที่เสริมคุณลักษณะโชคลาภโชคบุญหนุนดวงนะครับที่จะสามารถนะจัดการเรื่องราวและปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้กลายเป็นเรื่องของทรัพย์สินก้อนโตนะครับรวมถึงได้โชคลาภก้อนโตจากมรดกนะทรัพย์สินที่มีค่าหรือวัตถุมงคลจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนั่นเองนะครับ การทำบุญเกี่ยวกับพระผู้ใหญ่นะก็จะช่วยเหลือกิจกรรมของหรือการขอโทษครับหรือการช่วยกิจกรรมของสงฆ์นะการถวายทรัพย์ปัจจัยให้กับพุทธศาสนานะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภก้อนโตนะดังนั้นครับจึงอยากให้ชาวลัคนาราศีกันนะได้ใส่ใจในเรื่องของการทำบุญครับโดยทำให้ตัวเองเนี่ยมีศีลมีทานและทำสมาธิประคองไว้ตลอดเวลานะเพียงเท่านี้ครับโชคลาภก้อนโตก็อยู่ในมือของท่านแล้วจุดนี้ครับขอสาธุให้กับความเฮงความปังกับโชคลาภในธรรมะของตัวท่านด้วยเถอะนะครับ เราไปดูเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกันย์กันบ้างนะครับผม สำหรับผู้ที่มีคู่อยู่แล้วนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวแล้วนะครับก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยนะก็ซึ่งสถิตอยู่ที่เรือนอรินะ ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวชีวิตคู่รักคู่ครองเนี่ยมันก็จะมีปัญหาและอุปสรรคจุกจิกเข้ามาอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะหรือจะเป็นลักษณะที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันบ้างนะครับหรือจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ลุมกันเข้ามานะใน เขาเรียกว่าลุมกันเข้ามาแล้วก็ต้องใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแบบหนักๆเหนื่อยๆเนี่ยอยู่ประมาณนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายจนเกินไปนะหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศนะก็โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะครับที่เรือนอริแห่งนี้นะและดาวอาทิตย์เองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นประครับเมื่อคู่ดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสมารวมตัวกันเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะจะทำให้พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสครับการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยจะกลายเป็นที่มาของโอกาสดีๆนะ นั่นแปลว่าหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ คู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหานะครับ ในการที่จะลดภาระบางอย่างลงไปนะ โดยจะเป็นการยอมละทิ้งบางสิ่งบางอย่างลงออกจากชีวิตคู่นะ ไอ้ที่วางแผน เอ้ยอยากจะซื้อนั่นนู่นนี่หรือจะทำนั่นนู่นนี่ เฮ้ยมันเกินไปแล้วตัดออกเอาแต่สิ่งที่มันจำเป็นเป็นอะไรเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ จากเดิมอะที่มันแบบว่าคิดแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะ แต่ก็จะไปโฟกัสกับสิ่งที่สามารถแสวงหาโอกาสดีๆ ให้กับตัวท่านนะ ให้กับคู่รักคู่ครองไปพร้อมๆกันนะครับ หรือจะเป็นอีกกรณีหนึ่งครับ คู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยอาจจะนำเสนอแนวทางหรือหนทางใหม่ๆนะ วิธีการแก้ไขปัญหา หรือนำสิ่งที่เขาได้รู้หรือถนัดเนี่ยเข้ามาแนะนำสู่ตัวท่านครับ และสิ่งเหล่านี้ครับก็จะสามารถสร้างเขาเรียกว่าอะไรพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนะสร้างความเจริญรุ่งเรือง แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ณเวลานี้ครับทำให้มันลงตัวนะทำให้มันอยู่สบายมากยิ่งขึ้น และก็จะมีโอกาสดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างมากนะครับ สำหรับคนโสดครับ ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะ ท่านจะมีเสน่ห์ที่ฮอตแล้วก็แรงมากอยู่ประมาณนึงเหมือนกันแหละนะ แต่หลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ ดาวอังคารเนี่ยก็จับมือไปพร้อมกับดาวพระศุกร์นะ ก็โคจรไปที่เรือนปุตตะนะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธและก็ดาวเสาร์ครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้ตำแหน่งดีๆทั้งนั้นเลยนะ กลายเป็นว่าเสน่ห์ของท่านเนี่ยจะทำให้พบกับใครสักคนหนึ่งนะ ที่มีความถูกตาต้องใจทั้งเรื่องเสน่ห์นะ และก็จะเป็นคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในชีวิตของท่านณเวลานี้ให้มันลงตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ต้องบอกว่าการเจอบุคคลท่านนี้เนี่ยจะมาจากแวดวงโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ หรือการที่แบบแนะนำจากญาติสนิทมิตรสหายก็เป็นได้นะครับ และก็จะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เริ่มต้นครับ อาจจะปรึกษาในเรื่องของการเสาะแสวงหาทรัพย์สินร่วมกันนะแต่ไงไปไปมามาเป็นคู่รักกันได้เนี่ย <laughs> โอ้โหเอาเป็นว่าคนที่เข้ามานี้เนี่ยจะเป็นคนที่ช่วยเหลือพากันไปทำมาหากินแสวงหาทรัพย์สินได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ในช่วงเวลานี้ครับตัวท่านเองก็จะมีภารกิจที่จะต้องจัดการแก้ไขอีกหลายๆอย่างนะ ส่วนเรื่องการจะตกลงกันเป็นคู่รักคู่ครองนั้นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองล่ะว่าพร้อมที่จะมีใครสักคนหรือยังนะจ๊ะหากพร้อมแล้วครับบุคคลท่านนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าพิจารณานะที่เหมาะควรลงตัวกับชีวิตของท่านเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับดวงชะตาลัคนาราศีเกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่อย่าลืมนะครับฟังโดยมีสติวิเคราะห์และพิจารณาให้ดีครับ สิ่งไหนที่เป็นเรื่องดีครับก็ลุยมาโกยทรัพย์ให้เต็มที่นะ สิ่งไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคก็ต้องมีสติหาทางรับมือกับมันให้ได้ด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านครับมีสติไม่ประมาทมีศีลธรรมครับฝึกจิตให้ละเลิกต่อกิเลสต่างๆเพียงเท่านี้ครับท่านก็มีโภคทรัพย์มีโชคมากกว่าจะต้องให้ดวงชะตามากำหนดชีวิตของท่านแล้วนะครับ และก่อนจากกันไปครับด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมเกิดมามีวาจาเป็นทรัพย์นะครับผมและก็หมั่นทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำนะก็ขออวยพรขอให้บุญกุศลที่ท่านผู้ชมได้สะสมมาจงกลายเป็นโชคลาภหนุนดวงให้มีแต่ความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงสาธุให้กับศีลธรรมของทุกท่านนะครับ และก็ขอกำลังใจนะช่วยกันกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้กับอาจารย์คิโหรธรรมด้วยนะครับและก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ